ว่าตามที่IMO กำการ record มีการทำว่าเชื่อถือได้ แต่ว่าก็เป็น
ฮัลโหล เมื่อกี้เห็นคนเดินแล้วแหละ
ท้ายเรือลำนี้มีคนเดิน
ก็จะขึ้นมาตรวจเรือว่าเรือเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งก็คือถ้าเป็นเรือแทงเกอร์อย่างเรือลำนี้เนี่ยซึ่งเป็นเรือบรรทุก เดี๋ยวจะอธิบายต่อนะครับ
ตัวที่ส่งไปนั่นเป็น ship particular ก็จะบอกว่า นะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นบอกว่า IMO number เท่าไหร่บรรจุของออกเสียบรรจุของอะไรนะครับในนี้จะบอก
ตอนนี้ขนสินค้าอย่างเดียวเลยใช่ไหม
เป็นยางมะตอย ในนี่มันเป็นเหลว ใช่ครับผลิตภัณฑ์มีความ
ความหนืดไม่มาก
ความหนืดครับ
เมื่อเย็นปุ๊บมันทำให้สินค้าเนี่ยแข็งตัว ก่อนที่จะเข้า discharge ประเทศเนี้ยกี่ตัน จะมี certificate บอกแต่ก็คือเอาไปขึ้น แล้วก็บ่าย 3เนี่ย ไปบังเกอร์คือไปเติมน้ำมันที่สิงคโปร์ ครับเมื่อวานเมื่อวันที่ 14 นะครับเราก็สนธิกำลังกันตามคำสั่งของผู้ว่า เกี่ยวกับเรื่องการแรงงานการค้ามนุษย์ ซึ่งเป็น วาระแห่งชาติณปัจจุบัน เมื่อวานนี้เราก็ได้ออก เรือตรวจการเรือยนต์ตรวจการเจ้าท่า 803 ออกไปบริเวณ ปากแม่น้ำระยอง ก็พบเรือประมงหนึ่งลำ ก็มีแรงงานต่างด้าวอยู่ประมาณ 47 คน ซึ่งแรงงานต่างด้าวนั้นก็ จากที่ทางเจ้าของนำหลักฐานมาแสดงเนี่ย ก็มีอยู่ ประมาณทั้งหมด 47 คนเนี่ยมีเอกสารถูกต้องที่นำแสดงณที่กลางทะเลเนี่ย 28 คน ที่เหลือเราก็นำมาพิสูจน์ที่สำนักงาน นะครับ ก็ผลในการพิสูจน์ก็คือทางเจ้าของเรือได้ทำด้านจดทะเบียนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับในการตรวจร่วมสำหรับ เกี่ยวกับการค้ามนุษย์ ครับสำหรับวันนี้ที่ออกไปก็คือเกี่ยวกับ การตรวจติดตาม ผลของคราบน้ำมันหรือทาร์บอลที่ขึ้นตามชายหาดทางระยอง เราได้ขึ้นไปตรวจบนเรือทัสโกอมตะ ซึ่งจะให้เห็นว่า คราบน้ำมันที่เกิดขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นจากเรือที่ มีการเตรียมการที่พร้อมอยู่แล้ว ซึ่งหลายหน่วยงานก็ได้รับคำชมว่าเรือเนี่ยสะอาดเรียบร้อยดีเป็นไปตาม ข้อกำหนด ของสากล นะครับ